ขณะนี้อยู่ที่วัดนครชุมครับ ผมกับแฟนจะมาให้อาหารปลา นี่แฟนไปซื้อมาอีกสองถุง ครับดูบรรยากาศวัดนครชุม นี่ครับแม่น้ำแม่กลองหน้าวัดนครชุม มาให้มาให้อาหารปลาครับ โอ้โห ปลาข้างล่าง ปุ๋ยลงดีๆนะ
เออเมื่อกี้มันก็พลาดอะ
อ่า
ตอนนั้นน้ำท่วมตรงนี้เลยไง
เออ <laughs> ตอนนี้น้ำลดลงไปเยอะตอนที่ เมื่อเดือนเดือนกว่าๆที่แล้วที่ ลงมาก็น่ากลัวเอ้ยเสียวๆเหมือนกันไม่เคยลงกลัวรวมขั้นครับ
ปลาเยอะมากเลย
โอ้ นี่นี่ครับเจ๊ปุ๋ย ปุ๋ยนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียน
โอ้ ข้างล่างนี่ครับปลาตะเพียนเยอะมากเลยครับ
โอ้
อืม
ปลาใส
<laughs> ครับ ตอนนี้เจ๊ปุ๋ย เจ๊ปุ๋ยกำลังจะให้อาหารปลาครับ ปลาตะเพียนหางแดงเหรอ
ใช่
อืม <laughs>
โอ้ เปียกเลย
ปุ๋ยเอาไอ้ถุงนั้นขึ้นมา นี่ครับเจ๊ปุ๋ยกำลังให้อาหารปลา อ่าหมดไปแล้วหนึ่งถุงดูมันแย่งกันนะ โอ้โห นี่ครับ ปลาหน้าวัด วัดใหญ่นครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าคนต่างจังหวัด แวะมาเที่ยวให้อาหารปลาหน้าวัดนครชุมได้ครับ ปลา ปลาตะเพียน ผมก็คนบ้านโป่งแต่ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร <laughs> นี่โหสวยงามมากครับปลาเยอะแยะมากครับ ได้บุญด้วยได้เที่ยวด้วยสนุกด้วยหน้าวัด ใหญ่นครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
พี่ให้เปล่า
เอาปุ๋ยปุ๋ยให้แหละ
ไม่ได้พี่ให้
อ่า เดี๋ยว อ่านี่ ปึ๊บ